ธนกรสวนกลับชลน่าน อย่าคิดเป็นหมอเดา ยันรัฐบาลอยู่ครบเทอม สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธนกร วังบุญคงชนะ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีที่นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ระบุ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลอยู่ไม่ครบเทอม มีโอกาสยุบสภาสูงมากหลังเอเปก เพราะจัดการ สสในการย้ายพรรคได้ดีกว่าปล่อยให้ครบเทอม ว่าเป็นเพียงความคิดเห็นของฝ่ายค้าน ที่เฝ้านับวันนับคืน ให้ถึงวันเลือกตั้งเร็วๆ เพราะคิดว่าตัวเองจะได้กลับมามีอำนาจอีกครั้ง แต่อยากให้นายแพทย์ชลน่านเป็นหมอรักษาตามที่เรียนจบมาก็ดีอยู่แล้ว อย่าคิดเป็นหมอเดาเลย เพราะไม่น่าจะรุ่ง เดาไปเรื่อย ยืนยันว่ารัฐบาลไม่มีความจำเป็นต้องยุบสภา แต่จะอยู่ครบเทอมเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนให้ได้มากที่สุด ขอให้พี่น้องประชาชนวางใจได้ อย่าเชื่อข้อมูลที่ทำให้สับสน ส่วนฝ่ายค้านคงต้องร้องเพลงรอไปก่อน ส่วนการบอกว่ารัฐบาลจะยุบสภาเพราะจะจัดการสสในการย้ายพรรคได้นั้น ไม่อยากให้พรรคเพื่อไทยเอานิสัยของพรรคตัวเองมาเป็นตัวตั้ง แตกแบงค์พันก็ทำมาแล้ว บีบให้เขายุบพรรคมารวมกับพรรคตัวเองก็ยังทำมาแล้ว รัฐบาลไม่นิยมวิธีรวบหัวรวบหางแบบนี้ อย่างไรก็ตาม เชื่อว่ายิ่งรัฐบาลอยู่นาน ประชาชนยิ่งเห็นท่าแท้ของฝ่ายค้าน ซึ่งฝ่ายค้านเองก็คงรู้ดี เพราะศรัทธาของประชาชนที่มีต่อการทำหน้าที่ของฝ่ายค้าน นับวันก็ยิ่งเสื่อมไปเรื่อยๆ จึงต้องออกมาดิสเครดิตรัฐบาลรายวัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.